แล้วตอนนี้ครับผมก็อยู่ในรถ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ตัวล่าสุดนี้นะครับ นี่ครับภายในครับแล้วหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยทุกอย่างเข้าช่องหมดนะครับ ลำโพงครับอย่างที่ทุกท่านเห็นในคลิปการติดตั้งนะครับ เรามาฟังเสียงกันดีกว่าครับ ลองเพลงนี้ครับ ดูรายละเอียดของเสียงครับ
Are you gonna take it serious this time? I don't know. Are you leaving town this fall? Probably won't go. Are you really hurt so bad? I won't show.
เพลงนี้ครับประกอบไปด้วยดนตรีเนี่ย
My world's not small.
นะครับเพียงแค่สามชิ้นครับแล้วก็ นักร้องครับ
Yeah, I want to discover it all.
อันนึงที่อยากให้ฟังครับหลังจาก ที่เปลี่ยนลำโพงแล้วเนี่ย
I walk through nights and days.
นะครับ จะ เห็นสังเกตเห็น
It feels nice, no strange in some place.
ไหมครับว่า เสียงชิ้นดนตรีย่านต่ำเนี่ย
Opportunities might pass.
ลงลึกนะครับ มีบรรยากาศมากขึ้นราย ละเอียดเสียง
If I bleed, then they come
นะครับไม่ว่าจะเป็นกีตาร์หรือว่าตัวแทมเบอรีนเนี่ย
to last. And I know
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ เห็นไหมว่า
I start now.
เหมือนกับเอาเคาะที่มือเลย โอเคแล้วเรามาฟังเพลงที่มีเบสดีกว่าครับอันนี้คือไฮไลท์เลยครับ
I start now.
นี่ครับ เพลงดีครับ หนักลึกมากครับเรียกว่าไม่ต้องพึ่งซับเลยครับคันนี้ ชุดนี้ครับอัปเกรดลำโพงที่ประตูครับแปดนิ้ว Tweeter เท่านั้นครับ
Well, you done done me and you bet I felt it.
ดูครับทุกท่าน
I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks.
ผมรู้สึกสะเทือนทั้งขาเลยครับตอนนี้
Trying to get back before the cool done run out.
อ่านี่ก็คือ
I'll be giving it my best.
คุณภาพเสียงครับหลังจากที่เราอัปเกรดลำโพงแล้วครับต่อมาเรามาดูไฮไลท์อันครับที่รถรุ่นนี้ ผมเชื่อว่าใครที่ใช้อยู่ควรจะมีครับ เราติดระบบครับ interface Android ครับโดยที่เรากดปุ่มนี้ครับ นะฮะ อันแรกครับก็จะเห็นนะครับทีวีดิจิตอลครับ นี่ครับโดยที่ระบบเสียงนะเข้าทาง เอ ยู เอ็กซ์ ครับเราก็สามารถดูทีวี สามห้าเจ็ดเก้า ได้เลยครับขณะขับรถนะครับ แล้วทุกท่านเห็นลายอยู่วิ่งวิ่งตรงนี้ครับมันเป็นความไวของกล้องครับซึ่งถ้าสายตาจริงไม่เห็นครับภาพชัดเจนนะครับ นี่คือทีวีดิจิตอลครับเรามาดู interface ต่อครับ นี่ฮะกดปึ้งปุ๊บเนี่ยเข้ามาที่ระบบ Android ครับ touch screen ครับ YouTube ครับ Google Map ได้หมดเลยครับมาดูที่ YouTube นี่ครับ เราก็ส่ง Hotspot Wi-Fi ครับของมือถือเราเข้าไปครับ ก็สามารถดูช่องที่เราต้องการ คอนเทนต์ต่างๆได้เลยครับ ลองกดดูสักอันครับ นี่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ตามเนี่ยครับ ใน YouTube เราก็ดูได้ครบหมดเลยครับ โอเค จาก YouTube แล้วครับ เรามาดูอันอื่นครับ Google Map ครับ นี่ครับ Google Map ครับ สั่งงานด้วยเสียงได้เลยครับ กดปุ่มนี้ครับ เมกะบางนา เห็นไหมครับว่า search ปุ๊บเนี่ยขณะขับรถครับไม่ต้องมานั่งพิมพ์ครับ work มากๆครับ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่เนี่ย ผมแนะนำเลยครับ ปัจจุบันเนี่ยรถทุกคันนี่ผมติดหมด เพราะว่า Google Map นี่จำเป็นมากๆวันนี้นะครับ ลดระยะทางในการเดินทางได้อย่างมากเลยครับ อันนี้เป็นการเริ่มต้นเท่านั้นครับ นี่ฮะ มาเลยครับ แล้วนี่ก็คือ Google Map นะครับ เรามาดูครับว่าลูกเล่นของมันเนี่ยนะครับ มีทั้ง Play Store ด้วยนะครับ Spotify นะครับ หลายอย่างครับ Netflix นะครับ ก็ดูได้ครับ นี่ครับ ครบหมดเลยนะครับ Joox นะครับ Waze นะครับ มีครบหมดทุกอย่างนะครับ ใครที่ผมเชื่อว่าใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ ตอบโจทย์ในการใช้งานจริงๆครับ โอเค นี่ก็คือรายละเอียดของรถ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะครับ ซึ่งติดทั้งเครื่องเสียงนะครับ ชุดที่เป็น Ground Zero ครับ Tweeter Mercury ครับ ที่เราทำแบบนี้เพราะว่าเราให้มันตอบโจทย์กับรถนะครับ เอาของที่ดีที่สุดใส่เข้าไปครับ รวมถึงทั้งระบบนี้
ไม่มีสัญญาณ จี พีเอส
นะครับ ตอนนี้อาจจะจอดอยู่ในตึกนะครับ ยังไม่มีสัญญาณต้องออกไปข้างนอกก่อนนะครับ เขาก็นำทางให้ นี่ก็คือระบบของ Android ครับ ทั้งรวมถึงทีวีดิจิตอลด้วยครับ โอเค ใครที่สนใจครับ รถรุ่นนี้กับการติดระบบนี้ครับ ก็สอบถามมาได้ครับที่ MIRAGE Audio ครับ วันนี้ครับผมก็ขอขอบคุณครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ